สวดมนต์ข้ามปี๋เจ้า เพนจะนั่งตรงนั้น เพนจะนั่งตรงนั้น สืบจะต๋า ขออนุญาตเจ้าค่ะ ขออนุญาตนะเจ้าค่ะ สะอาดสะอ้านดี สวัสดีเจ้า นมัสการเจ้า
รัตนอุบาสิกาผู้อุปถัมภ์วัด กำวัดกำวา ขอเรียนเจิญนะครับ บาตรแก่นตี้สาม ขอเรียนเจิญคุณยาย ยายคำสาย จึงเรืองมัด ขอเรียนเจิญเน่อ เมื่อเรียบร้อยแล้ว เราขออาราธนาหลวงพ่อท่านพระครูสุวรรณจิตเจ้า ฟังเผลอสติด้วยกายก็ดี วาจาก็ดี ใจก็ดี
ที่ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี
ทั้งต่อหน้า
และลับหลังก็ดี ทั้งในอดีตชาติ และปัจจุบันชาติก็ดี ที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินท่านไว้ ขอท่านเจ้ากรรมนายเวร ได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า ด้วยอานิสงส์ของบุญของการสวดมนต์ข้ามปีนี้ ขอให้เจ้ากรรมนายเวร ได้อนุโมทนาบุญนี้ด้วยเทอญ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
ถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานกันทั้งหลาย
มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ บัดนี้เราได้ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ณ โอกาสนี้ก่อนที่คณะศรัทธาญาติโยมจะได้ใส่บาตร ป้ออาจ๋ารย์พิธาจารย์มัคคนายกหนุ่ม จะได้นำเฮาต้านตังหลายกล่าวคำถวาย ปะราชิตาปะลังเก สีเส ปะฐะวิโภคะเล อภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภา โหตุ จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตะเถ ปะทักขิเณ ชะยันโต โพธิยา มูเล สักกายานัง นันทิวัฑฒะโน เอวังตวัง วิชะโย โหหิ ชะยะสสุ ชะยะมังคะเล Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ.
Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo
vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyuvaḍḍhako
dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako
yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako. Ānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
Bhavatu
sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
สาธุ แผ่เมตตาอย่าง
ดอกวาสนา หอมหอม อันนี้มันเป๋น มันบาน มันเป๋นอันดอกประจ๋ำอันของเดือนธันวานะเจ้า ดอกประจ๋ำปี๋